สบายดีสบายดีมาพบพ่อกับสองฉิบน้อยร้อยลีลามาพบพ่อกับตอนเศร้าพี่นอ้องหลังจากเขาไปตลาดมาเขาได้ซีนเขาซื้อซีน,ซนอันนี้ซีนงัูนะพี่น้องเด้อซีนงวัวซีนโคบ่ะไทยเอออันนี้เขาบดิมาซ้อยเองเด้อเขาให้เจ้าขค้งห้านคนซอยเห็นเลยเจ้าขคงห้านคนซอยเขาเลยมีแต่เขามาเอือบเอือบใส่เกลือแป้งนัวน้ำตาลน,น้ำปลากระเทียมแลวก็แล้วพี่นอ้อง้วเขากระสิมา เห็ดเป็นนานาเส้นเป็นเส้นเป็นต่อเป็นต่อเขากำลังสีมานะมาหมาัดเป็นต่อเป็นต่อในหัวเ,เอือบแร้เลยเด้อพี่น้องเด้อเอาไปถ่ายตอนเอือ,อบเพราะว่ามีขาก้องเขออก,ก็เริ่มมาถ่ายแบบนี้ในหัวเ,เอือกซีนมัวไม่ใหม่สดๆเขาซื้อแบบนี้มาตตะหาดเลยเดอร์บอลสร้อยหายเหีห่ยวเลยเาม,ามีแต่มาเอือแล้วก็มาเห็ดซีนแดดเดียวเนื้อแดดเดียวพี่น้อง เน่าเดี่ยวตัวใหญ่ๆแบนี้เลยจุกๆละสองโลนี่สองโลแมวกระแมวกรอยากแมวแมวแมวอยู่บ่๊มีิขากล้องไม่น่าร้อยขากล้องฮัก์เมิร์ื้อตัวมันถึงถึกมาแล้วมันก็ฮัก์เมิรลูกหลินแล้วก็ฮักไปนําแล้วก็เลยบ่มีิขากล้องแล้วก็เลยเห็ดแบบนี้สิบอดิเฮนนาข่อยเด้อเบรนกระยาเนาะมึงก็สอนงามๆมาเรียบร้อยน้องคนซอยหายแบบนี้ฮาวดี้จะมาเสียบ เอ็ดเป็นตอกเป็นตอกเป็นห้อยเป็นห้อยมามามาหมาัดกันเลยหอ <st aff> ยกองกองเป็นหงทีเจ้าเห็นน้ำใส่ใส่การเ <ý emas> ออาสมาเสียบกันเลยตอกกันตายแล้วตอกกันตอกกันได้เยอะได้เยอะ ทำงานนั่งนอนตอกเมากระตอกแต่รโดนแล้วนตอกมันอ่อนม่งมันจ่อพี่น้องเราทานตีมันจ่อเดิก็บ่มีขากองแล้ก็เลยเห็นแบบนี้เห็นปะแด่ตอกหนึ่งอันนี้เขาเอิ่นตอกพี่น้อง เดี่ยวต่อหนึ่งต่อหนึ่งพี่น้องขั้นต่อพอดีกับสิบบาทแล้วนี่สิบพันไม่ได้ขอขายนี่นี่สิบพันได้พี่น้องต้องขายต่อมีได้บอสสิบพันยันก็ได้ต่อมาไกลใหญ่นี่ค่ะถ้าไดนหนไ้หนึ่งพีน่น้องยิงต่อเนี่ยเขาเสร็จแหลมๆมรงนี่อันนี้ต่อเก่าแล้วพี่น้องอันนี้เขาเออดต่อเด้อต่อ จำแลงมันอโอ้วันนี้นงามนสแห่งางามเลยสบายเดี๋ยวนี้เรับบริสซอยเอง ให้เจ้าขอ้งหานคนสร้อยอย่ายงเลยเห็นบอกค่ะอัโดโอ้ต่อเก่าเห็นเด็ด,ด,ดเลยไปเสแลนไปซื้อต่อกอบอือว่าอย่าแหละต่อเก่าก็ใส่ไปเก่าก็อย่า,าไปหักไปหั้มัน เอากระสิห้าข้อต่ออย่าันั้นบัวห็นข่อยเลยพ <c oughs> ี่น้องเลยต่อมัน,นเก่าเลยดืมซื้อมาแต่ตลาด อย่าเด็ดต่อต่อมันออก

ซื้อต่อยังนี่นี่ก็โอ้โบได้บ่ได้ไปซื้อต่อก่อนพี่น้องต่อกันี้บโบได้เรื่องซื้อต่อก็อไ่้ On we're getting, ni là on va ไปซื้อตอก็ได้นนี่พม่น้องแบบนี้แตะสบายหมต้องเห็นไปตอกอีกหอยแล้วก็ตากล่บานหอยใส่ดีนะหบาหอยก็ได้พี่น้องเด้อไายตไปเบิร์นนำการอกคอเส็ตยังไงยาแล้วก็ทิ้งปเสียบบโปรสิไปตาเก้าบาทตายตาไปเบิร์นนำการอกโปสิตาเทไรรอยเศ้าบาทไป่น้องนี่นะ ไปไปมามาพี่น้องวันนี้เขาซื้อมาตากซีนแห่งมาได้ไนอน้เด้อไปซื้อตอกพอได้อันนี้อืมก็นีคือการเลย์ปากร้ายเถื่อมันจะาบนสื่อร้ายเถื่อง่ายๆตัวอะไรมันง่ายก็เห็ดอะ้มันง่ายๆเนาะตัวอะไรมันยากกะเจ็ดเห็ดอะไมันยากน,นี่ซินแห่งเรื่องนี้เด้อ เมื่ไมแถวเพชพี่น้องมึงมีบางตาบอได้ออกเมืองเงินตลาดก็ะบะเวเงินหยาเลยโอ้พี่สั้นเลยพี่น้องสั้นไคสั้นเรามี่จะสั้นเลยนี่ตัวนี้ทีสตาร์กได้หนึ่สองสามสามสั้นพี่น้องสามสบตาย Jangan lupa tolong, kita akan lihat bagaimana kakaknya berkata-kakaknya. Rum, rum, rum. Rum, rum, rum. Rum, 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 rum. Rum, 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 rum. Rum, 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 rum. Rum, เห็ดคว่ไเลที่จะโบมามีงวันมาโลดพี่น้องกอ้นแ่จะกไปซื้อแต่บายืดลายมีงวันเปนมึนเปนเป็นอย่างนี้ตาเมกี้เห็ดเป็นี่ยนะเห็ดไปตอกเปตอกกันยืดลายเมงวันพี่น้องแตอีโซนสะอาดแต่แดดก็จะยืดลายม้งวันมาถักอะไรแบนี้โอ้โหจะไปซื้อแต่โดนเลยก็นไฟทรายแต่โดน นี่พี่น้องต่าเอาที่บอกนอกทีน่่ทามาปีัมัน นายเดกได้แ้ว านแ่านเรียบร้อยมังเป่วันกันบบกเขาหักกด,ดานมผ้าไปแล้ว่ตักแล้ว,ลวพี่น้องแล,แล้วเป็นยังไตักดตามสองสิมน้อยลอลีลาในเด้ลอลุงเปล่า่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ามือม่อนานเมื่อนี้เห็นลายอย่นี่มือ้อานา